เอาผมเลย
เปิดช่องสามมือเฮ็ดเงินได้เลยแม่ เย็นยื่นของเงินได้เลย
เจ้าไม่เท่าไปแหม
สุตาเลย
เอาดี
เศร้าแล้ว ครบแล้วไม่กินยาครบ
ๆโคบแห้งโคบ
เห็นนั่นนั่นนี่
ก็ได้ข่าวว่าโทรศัพท์เสียแม่
เฮ้ยแต่ว่าไม่เท่ากับว่าได้ขึ้นเอาโพดน้ำมาสั่น นั่งนี่แม่
กาไก่เลี้ยง
เพื่อเนี่ยแจ้งเป็นอย่างนี้
เอาแป้งขึ้นไปเวทีมือแรงเลยสิล้ำยังวะ
จำกว่าลำหนึ่ง
มึงระวังตัวไว้นั่งเองตัว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะปองปลายทั้งหลาย เนี่ยคอยจะออกก้อนคอยจะอ่อนอ่อนลูกชายคอยมาออกก้อน
เอาลูกไส้ทางไหนอีก
น้องชาติกันดีน้องชาติเจ้าตกรอดสักกี่ดี
เอาลงชาติ
เออเห็นบ้าเหรอ
เอาออกกุ้มเปิดน้ำกระไดตัว
เอาไปเป็นลูกชายจะหึงแม่
ไปเป็นลูกไส้ตะหึงนี่อย่างอีกลูกนี่อย่างอีก
เอา
ลูกแบบใดนี่
ลูกหลายบักยองจะจมแล้วนี่ บักยองจะจม
แม่ แม่ก็ว่าเข้าใจเจ้าลูกเจ้าลูกแบบใดเอา
บักยองมาทักษิณนับญาติจังได เฮ้ยพี่น้องซื้อบัตรเขาอีกเด้อดันซอยกัน
มีคนบอกว่าเป็น FC แม่แตนมาสั่น
โอ้ขอบคุณค่ะ
แม่แต่เป็นสาวคือสิผู้งามแท้ว่าสั่นนะ
ห่วย ก็ว่ามันผู้นึงอยู่แล้วแต่กี่กระดาษแต่ว่าเนี่ยอ้วนอืดปืดเลยเจ้าว่าเป็นไง
อ้วนอย่างนี้ซีแม่ยังหันไปทาง
แม่ก็อ้วนคือกันไม่ได้ว่าพาดพิงผู้ใดดอก
ถ้าเขาก็มึงหลายเถอะ
เออยูทูบนี่นี่ของแม่
ดี
ช่องแม่แตนไปติดตามให้เราไป
ที่
แม่แตน Official แม่
คือพ่อแม่บ่รู้เลย
บัวว่าเลยบนเบิ่งช่องยูทูบเสียป้าตัวขนาดช่องเมียได้นี่ก็ทำนี่ เฮ็ดช่องมีสวยไม่เพียง
แม่ยายสวย Official เต
เออ ไปตั้งวัดสมือน่ะคือมึงส่ง
เราคือว่าเราไปวัดเดี๋ยวนี้พากับบ่อยู่วัด
ลูกสะใภ้ลูกไผ่ซีมาแล้วอาสัน
มาแล้วค่ะพี่น้องครับมื้อนี้
ลูกไผ่ซี
อันโอ้ยจะฝากขอไปเตรียมของก่อนเลย
เออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะมาไล่น้ำใหม่
สวยแค่กว่านี่สมชื่อเลยบาดนี่
ไป
สมชื่อนั่งนี่เขากล้องสะกอนโซ่ในกล้องสะกอนนั่งนี่นั่งเบิ้งนี่เขากล้องหัวหน้านี่เบิ้งสะกอนจังเมื่อ
ปุยลุยอยู่แบบนี้
นานพี่น้องเห็นไปยายสวยสวยบ่บาดนี่สวยคักสวยสมชื่อ
ว่าเขียวว่ามีมาจี
แน่
ไปห่วงแขว
บ่ต้องห่วงแก้วหรอกเขาก็ยิ้มหวานเอาบ่ต้องห่วงแก้วสวยมาพี่น้องงามแบบนี้บัดนี้แม่แตนครับว่าสวยสวยคักสวยแน่มื้อนี้พี่น้องต้องฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา ผู้ใดเข้ากลุ่มจังสิฮู้จักน้ำเขาคันพี่น้องบ่เข้ากลุ่มจ้างก็บ่ฮู้จัก น้ำเขานะคะไปอุ้ยตายฮะหรือจะมีเสื้อผ้าแบบนี้นี่
เธอจะไปรู้อะไร
ว้าย หรือว่าญาติเจ้าบ่าวแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตาแล้วว้ายโอ้ยโอ้ยไม่อยากกินโอ้ย
แม่นดีว่ะ
จริงหรือเปล่าโอ้ย
แม่นอีหลีจริง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่หยัง
ญาติเจ้าบ่าวเขาญาติเจ้าบ่าวแต่งหน้าได้สอง
เอออีหลีนะ
ไปหากกบักเผากันเด้อ
ตัดตัวมะพร้าว
สวัสดีเนาะ
เพลงใดน่าลืม
พาแต่งไหนแม่
แต่งแม่
เดี๋ยวผมสร้างไป
วางสั่นล่ะคุณ แม่บ่รู้จักได้ไว้หยังเด้อ
แม่นบ่ครับ
อืม มืดปันกำตาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ก็คือเพลง มืดปะยังกับแม่มืดปานกำตา ลำหาและโคไม่ควร
เฟียนางเอกตลอดกาล เบ๊บายเบิ่งได้แม่
แม่ทำพี่น้องแม่พี่น้องได้ยังกินแรกเนาะถ้าคนท่านไหลสดน่ะ
ได้ยังกินแรงเนาะพี่น้อง
แรงเนาะค่ะมื้อนี้เป้ากินข้าวแรงเด้อ
เอาบ่ได้แล้วอยู่
มาซื้อบัตรซื้อนี่เบิ่ง
คนเบิ่งตั้ง305คนเด้อนี่แม่ เมื่อกี้นี่คนเบิ่ง1,300 YouTube แหมไลฟ์สดใน YouTube แหม
ปาด
คักแล้วอ่ะ
อืม
อ้อมก่อนหมูยังเฮ็ดผมเนี่ยสูตรอยู่ใส่ละแม่
นี่เด้
ชุดย้ายเฒ่าเด้
อยู่เราท่านเอามาอยู่เนี่ย สูตรสินแม่มาหาแล้ว เสียเราก็ซื้อ500เงิน
แน่นแต่งก่อนอ้ายก็ได้ลูก
เสร็จแล้วเอาแม่
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เหรอ
เคียง
นี่เหรอไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เคียงตลาด
ผู้ใดเป็นหมอกันบ่พาเสียหาย
ซอขนตาแม่
มันจะฟาดสูได้วะนี่
โอแมนโอแมนหางไก่ฟ้า แม่จ๋าให้เบิ่งขนตาลางเนี่ย
ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อ
คิวโกงปานคำสอน คนต่างบ้านวันปิ่งปลด
อันนั้นแจ็คกี้มันสิมีช่วงแรกที่ ไอ้ก็สิ ให้แม่อวยพร ให้แม่อวยพรให้แม่ผูกแขนแล้วก็ให้แม่ขอบคุณแฟนคลับ
เอาขึ้นไปน้ำกันเลยบอก
แล้วขึ้นไปน้ำกันกับผูกคือผู้ใดบ่ผูกแขนบ่ได้ผูกแขน
ความหมายของแก
ใช่ให้ออกมาตั้งแต่เที่ยงเลย
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็ว่า
เอาจ้าขอบคุณค่ะ
แม่เตรียมไว้เรียบร้อย
อาจจะมาแม่ไล่สดอย่างดีพุ่นนี่ล่ะแจ็คกี้บ่ได้ติดตามแม่ติ
เดี๋ยวไว้เรียนมาพอมันเสด็จเสด็จมันอันใกล้ถือน้ำมันเดี๋ยวแกก็ได้ เตรียมไว้